สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรัตมณีกังวานไกลกับรายการส่องธรรมค่ะเราพบกันวันนี้นะคะถือเป็นต้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะหลายคนบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะแต่ว่าอากาศนั้นเปลี่ยนแปลงตลอดค่ะแต่ว่าขอให้ทุกคนนั้นรักษาสุขภาพนะคะเรื่องราวดีๆจากรายการส่องธรรมวันนี้จะมีอะไรนั้นติดตามค่ะ
และหลายสัปดาห์ที่เราได้พาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับเรื่องราวของวัดหนองบัวทุ่ง สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนจากท่านพระครูปลัดนุชรัตนวิชโย ประธานสงฆ์วัดหนองบัวทุ่งแห่งนี้ นั่นก็คือท่านถือเป็นพระนักพัฒนา ซึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมาท่านได้สร้างเสนาสนะต่างๆ ไปอย่างมากมายทำให้วัดหนองบัวทุ่งแห่งนี้ ปัจจุบันจึงได้รับการพัฒนาในทุกๆด้านอย่างที่เป็นอยู่ณขณะนี้ครับ
ทางวัดก็จะพัฒนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ต้องอาศัยญาติโยมเป็นหลัก เพราะว่า ส่วนมากวัดไหน ถ้ามีโยม เอาใจใส่หรือมีศรัทธาแล้ววัดนั้นจะพัฒนาสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ไปได้ดีและไปด้วย ความสำเร็จเรียบร้อย แต่วัดใดก็ตามถ้าขาดญาติโยมอุปการะอุปถัมภ์ วัดนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างอะไรสำเร็จ โดยเฉพาะวัดหนองบัวทุ่งของเรานี้ก็ถือว่าเราก็ต้อง อาศัยญาติโยมอุปถัมภ์ค้ำชูมาตลอด และการสร้างสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เกิดภายในวัดก็มีประชาชนคนทั้งหลายมาร่วมบุญร่วมกุศลมาทำกันอยู่ตลอดทั้งทั่วๆไปหลายที่หลายแห่งมาร่วมกันโดยเฉพาะทางวัดขณะนี้กำลังสร้างอุโบสถขึ้นมาหลังใหม่เพื่อทดแทนหลังเก่าอาตมาเองจะสร้างโบสถ์เบญจรงค์
และอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านได้ให้ความใส่ใจนั่นก็คือการเน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ท่านจึงเป็นที่เคารพและก็ศรัทธาจากทั้งชาวบ้านโดยทั่วไป รวมทั้งจากคณะสงฆ์ในพื้นที่ด้วยนะครับ สังเกตได้จากการจัดงานและกิจกรรมต่างๆ ทุกๆ ครั้งของวัดที่ผ่านมา ก็มักจะได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านกันเป็นอย่างดี และก็งานที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ ที่วัดจะจัดพิธีมหาพุทธาภิเษกพระกริ่งขึ้น ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่เราจะได้เห็นพลังศรัทธาของคนในพื้นที่กันอีกเช่นเคยครับ
เพราะคนเรา จะมีอะไรก็ไม่เท่ามีน้ำใจ เพราะน้ำใจนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ก็เห็นว่าหลวงพ่อนี้ทั้งสองรูปนี้คือพระครูปริยัติศิลพร พระครูพัฒธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอคอนบุรีและเลขาอำเภอเมืองนี้ ถือเป็นพระที่นักเทศน์เป็นพระที่นักเผยแผ่ธรรมะในโคราช ได้ร่วมกันทำงานมาตลอด ก็บางทีบางสิ่งบางอย่างบางประการ ทำอาตมาทำไม่เป็น ก็ได้พึ่งพาอาศัย เจ้าพระคุณทั้งสองรูปนี้มาเป็นที่ปรึกษา หรือมาช่วยเหลือเกื้อกูลต่างๆทั้งหลาย งานจึงสำเร็จเสร็จสิ้นลุล่วงไปได้ดี ถือว่าเป็นสหธรรมิกที่เคารพนับถือซึ่งกันและกันมานาน ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงได้บุญได้กุศล ได้สิ่งที่เป็นความดี ให้ติดตัวไปทุกคนทุกท่านที่ได้เสียสละในทรัพย์สมบัติต่างๆทั้งหลายได้ช่วยเหลือสังคมและประชาชนภายในประเทศและต่างประเทศ ถือว่าโยมก็ได้บุญกุศล ขอญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ
และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวของส่องธรรมวันนี้ค่ะ ทีมงานทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราจะได้ทำประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมบ้างนะคะ อย่างน้อยในเรื่องของการแนะนำสถานที่ดีๆ จากวัดต่างๆแบบนี้ รัตมณีกังวานไกลส่งท้ายวันนี้ด้วยเรื่องราวดีๆ จากศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ